เลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงไร้สาย ไร้แปรงถ่านตัวใหม่ล่าสุดของโอซุกะ
เลื่อยตัวเล็ก จับถนัดกระชับมือ ดีไซน์สวย กำลังแรงตัดสูง มาพร้อมมอเตอร์บรัชเลส แรงกว่ามอเตอร์แปรงถ่านปกติถึง 2 เท่า
ตัดได้เร็ว ตัดได้แรง ประหยัดเวลาสุดๆ รุ่นนี้อัปเกรดใหม่ให้มีระบบน้ำมันหล่อเลี้ยงโซ่ภายในตัวเลย เป็นเลื่อยตัวเล็กที่ประโยชน์ครบเครื่องมากๆ จะใช้เป็นเลื่อยมือก็ดี หรือจะต่อด้ามเป็นเลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงก็ได้ ซึ่งด้ามต่อตัวนี้เขาอัปเกรดใหม่ให้สามารถใช้งานได้ง่ายกว่าเดิม ปรับองศาเลื่อยได้ตามต้องการ มาดูการทำงานของเจ้าเครื่องนี้ไปพร้อมๆ กันเลยค่ะ
ตัดได้เร็วขึ้น แรงขึ้น และสะดวกสบายในการใช้งานมากขึ้น การปรับความยาวของด้ามก็ทำได้ง่ายๆ เพียงปลดล็อกตัวสีแดง ยืดหรือหดความยาวด้ามได้ตามต้องการ แล้วก็ล็อกก็สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องแล้วค่ะ ระบบการตั้งโซ่ก็ง่ายมากๆ ไม่ต้องถอดประกบอะไรเลย เพียงปรับโซ่ด้วยตัวสีแดงและล็อกด้วยตัวสีดำ แค่นี้ก็จบแล้ว พอใช้งานเสร็จแล้วก็สามารถสไลด์ด้ามเก็บได้ง่ายๆ แบบนี้เลยค่ะ เลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงของนุกจะมีทั้งแบบไร้แปรงถ่านและแปรงถ่าน คำเตือนก็คือต้องใช้กับรุ่นใครรุ่นมันนะคะ ห้ามสลับตัวเลื่อยและด้ามด้วยกันเด็ดขาด ไม่งั้นมอเตอร์จะเสียง่ายค่ะ แบตเตอรี่มัลติพาวเวอร์ 4 แอมป์ มีไฟเช็คสถานะแบต และสามารถใช้ได้กับอุปกรณ์ทุกตัวในแบรนด์โอซุกะเลยค่ะ